Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop
ดูกันมาครับจีน่าวูดกับ Nobody ครับเรา จะชนะได้หรือไม่ครับเราอยู่ฝั่งสีแดงด้วย แล้วเราจัดทีมมาแบบนี้ครับ เรามี Goketsu ครับผมมาดิครับจาน stun มาบึ้มมาเราเปิดทีหลังจีน่าวูดอยู่แล้วใช่ไหมเราเอา Goketsu ไปรับแรงกระแทกดิครับ เราเอา Goketsu มาเพิ่มโล่ดิครับ จังหวะนี้เดี๋ยวรอดูเลยครับว่า turn 7จะเป็นอย่างไร แล้วยำกำหม่อมมาครับเอาเรื่องจะจัดแล้วคายทิ้งครับนี่ฮะปล่อยให้จีน่าวูดเปิดไปก่อนให้หมดเลยครับเปิดไปก่อนให้หมดแล้ว final countdown ตื้อตืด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 ปุ้มไปมาครับ317ล้านรับแรงกระแทกครับแล้วติด stun ไป3ตัวแถวหลัง แล้วก็ด้วงครับต่อยกับบุมบุมพาวราเชนเจอร์ยัดหน้าคืนกลับมาครับตรงนี้ เอาแล้วระเบิดเพี้ยกันมาแล้วก็กินไปแล้วก็ย่ำกับหม่อมใส่ Goketsu แต่ Goketsu อยู่แถวเดียวกับพิกก็จาระเบิดหรือเปล่าก็ตรงนี้ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยยังยืนไหวอยู่แล้วก็มาจิงโจจิงโจมาครับราชาใต้ดินมา stun ใส่พิกก๊อตเล่าอีกโอ้โห stun 4ตัวสยองกึบฮะโอ้แล้วด้วงต่อยใส่ Goketsu พร้อมกับด้วงฮะจังหวะนี้ก็มาครับฮุกขวามาจังหวะนี้ครับรับแรงกระแทกระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยแล้วด้วงเราสวนคืนกลับไปใส่แถวของกาโร่กับจักรพรรดิเด็กกันเปี้ยงไปเอาละครับจักรพรรดิเด็กยังฝั่งของจีนาวูยังติด stun อยู่แล้วด้วงต่อยใส่แถวของกาโร่จักรพรรดิเด็กเปี้ยงมาหมัดเคลี้ยงควายมาตรงนี้รับแรงกระแทกไหวชิวแล้วก็ฟ้าผ่ามาตรงนี้ปาปาปาวีดเปรี้ยงเปรี้ยงไปไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับเพราะว่านี่ turn แรกเท่านั้นครับระเบิดเพียกันไปครับนี่ฮะโอ้โหแล้วเข้าสู่ turn ของดวงของ จีนาวูดฮุกมาติดโล่ไป2ตัว มาครับดวงเลื่อนรถก็ได้ไล่ ulti คืนกลับไปใส่แถวบนครับจังหวะนี้ระเบิดเพียกันมาโอ้โห Goketsu ติดโล่ดวงติดโล่แล้วรีเลือดกลับมาแล้วติดโล่ไปอีกรอบนึงก็สำหรับ Goketsu ครับ Goketsu ติดโล่ไปอีกรอบนึงแล้ว Goketsu ตะตุย Goketsu บอกขอต่อยธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้ครับตุยไหม Goketsu ตุยไหม Goketsu ขอตุยได้ไหมดวงจะได้ปลอดภัย <laughs> ถ้า Goketsu ตุยนี่ดวงปลอดภัยนะครับดูกระบาดมาครับมาแปลกครับมาแปลกจังหวะนี้สนามแรงบิดมาติดโล่ไปอีกรอบนึงแล้วก็มาครับ Hologram Strike จากจักรพรรดิเด็กในจีนาวู turn ที่2ครับแล้วก็ซอมบี้แมน buff ความเร็วครับไหนๆเราก็ไม่ speed สู้ไม่ได้แล้วเราถึกเข้าสู้ครับถึกเข้าสู้จังหวะนี้มาครับระเบิดเพียแล้วก็ซอมบี้แมนยัดมาอีกทีนึง ใครชนะตรงนี้ได้เป็นแชมป์แน่นอนครับผมกล้าการันตีแล้ว final countdown มากาโดเปิดมาก่อนเปี้ยงมา481ล้านแล้ว Goketsu ไปหวันแล้วดวงเราก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัยครับจนกว่าจะโดน damage หมู่นะ ดวงเราก็จะไม่มีแถวหน้าแล้วครับเอา Goketsu ไปสังเวยเรียบร้อยครับจังหวะนี้มาครับดวงขอต่อยไปที่แถวของกาโลกับจักรพรรดิเด็กคืนกลับไปครับเพราะว่าดวงไปหวันแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วจังหวะนี้รออย่างเดียวครับรอโอ้โหเนี่ยโดนกาโลอีกรอบหนึ่งเปี้ยงมา723 ล้านครับดวงในเลือดลดครับแล้วไล่กันตีคืนไปใส่แถวล่างครับใส่พีกอดไปจังหวะนี้ติดโล่แล้วดวงไปหวันแล้วดวงเกิดขึ้นมาใหม่แล้วฝั่งของจีน่าวูดแล้วของำและย่ำกับหม่อมมาใส่กาโล่เต็มๆขายทิ้ง ระเบิดเพี้ยและพิกก๊อตโดนครับโอ้โหพิกก๊อตโนบดีกำลังจะชมเลยว่ายืนรอดปลอดภัยไปได้แต่ไปหวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโล่ของพิกก๊อตจีน่าวูดโล่หายแล้วครับเอาละครับเหลือกาโลยืนแถวหน้าตัวเดียวเดียวไม่มีตัวอะไรมาผสมพร้อมกับราชาใต้ดินที่ติดซันอยู่ดวงต่อยคืนกลับมาสวัสดีมิสเตอร์วายนะครับ จีน่าปั้นสุดจัดจริงๆระเบิดเพี้ยกันมากาโลเลื่อนรถกาโลลีเลื่อนแล้วดวงเลื่อนรถมาจังหวะนี้ก็เลยต้องไล่ ulti สวนขึ้นกลับไปพอเปียงไปใส่จักรพรรดิเด็กกับกาโลแล้วไปหวันอีกทีนึงเกิดขึ้นมาใหม่เอาแล้วจังหวะนี้ระเบิดเพี้ยแล้วจักรพรรดิเด็กกำลังจะไปหวันแล้ว final countdown ไปเปิดชาร์จพี่เอาไม่ห้าไม่ห้ามา700 ล้าน damage พี่ก๊อตไปหวันแล้วซอมบี้แมนติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วดวงมาครับดวงบอกว่าขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยจังหวะนี้จักรพรรดิเด็กติดโล่ไปแล้วสนามแรงบิดไปอีกทีหนึ่งโอ้โหโดนยำจัดๆนะโอ้จินน่าตอนนี้ชนะยากจัดแล้วรอดูได้เลยครับรอดูได้เลยตรงนี้มาครับจักรพรรดิเด็กครับบึ้มมาอีกทีหนึ่งตรงนี้ ยังไงซิระเบิดเพี้ยกันมาแล้วต่อยมาต่อยมาที่จักรพรรดิเด็กกับกาโลจักรพรรดิเด็กไปหวันแล้วยืนอยู่แค่3ตัวยืนอยู่แค่3ตัวเท่านั้นต่อยมาจังหวะนี้ต้องกดไลค์ให้แล้วต้องกดไลค์ให้แล้วมาครับด้วงมาใหม่ซอมบี้แมนลงไปนอน แล้วก็ด้วงมาครับจังหวะนี้ครับต่อยไปที่กาโลกับจักรพรรดิเด็กครับยังไม่ติดโล่กันไปเลยฮะยังไม่ติดโล่แต่ราชาใต้ดินติดโล่ไปแล้วแล้วด้วงบอกขอต่อยทีขอต่อยทีมาครับด้วงไปหวันด้วงเกิดขึ้นมาใหม่และเข้าสู่ turn ที่3ครับซอมบี้แมนบอกขอลุกขึ้นมาฟาดใส่กาโลพร้อมที่จะโดนสะท้อนครับยัดมาจังหวะนี้ด้วงเฮ้ยไม่ใช่กาโลรีเลือดครับกาโลยังไม่ติดโล่นะ จะบอกให้ว่ากาโลยังไม่ติดโล่นะพิกก๊อตมีผลต่อการชนะมากน้อยแค่ไหนครับใครเปิดก่อนก็แทบชนะเลยครับ ไลท์จะ100แล้วไลท์100เป็นที่เรียบร้อยครับผมมาครับบึ้มมาครับบึ้มมาจังหวะนี้มาครับด้วงมาต่อยด้วงมาต่อยเปี้ยงไปเอาแล้วจักรพรรดิเด็กติดโล่แล้วด้วงไปหวันด้วงเกิดขึ้นมาใหม่ระเบิดเพี้ยจากการสตอร์มาครับ final countdown final round มาเปี้ยงมาบึ้มมา937 ล้านจากราชาใต้ดินไปหวันเลยฮะราชาใต้ดินยังไม่ทำอะไรเลยครับไปหวันเลยครับนี่เรายืนถึกยืนทนยืนนานอย่างเดียวครับดวงไปหวันดวงเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่ทีหนึ่งจังหวะนี้จิงโจจิงโจใส่ กาโลแต่ดวงติด stun ครับเพราะว่ายัง turn ที่3เท่านั้นแล้วเหลือแค่2ตัวเท่านั้นครับเหลือแค่2ตัวเท่านั้นจะพลิกสถานการณ์นี้อย่างไรจะพลิกสถานการณ์นี้อย่างไรดวงต่อยมาบุมบุมพ้าวมาระเบิดเพี้ยติดโล่ครับแล้วกาโลโดนต่อยอีกรอบหนึ่งรีเลือดครับรีเลือดโดนสะท้อนเปียโอเคดวงติดโล่ไปแล้วมาครับกาโร final round final round มาพันล้าน final round มาพันล้านนะโอ้โหหายไปหวันครับ มากันต่อครับตรงนี้ครับ ดวงมาต่อยที่กาโลเพราะว่าเลือดหมดไปครับต่อยไปแล้วเตรียมตัวสิ้นชีพครับไปหวันหนึ่งทีเกิดขึ้นมาใหม่หนึ่งดอกฮะ เข้าสู่ turn ที่4เป็นที่เรียบร้อยฮะ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาขอ buff ความเร็วเดี๋ยวโดนสะท้อนกาโลคืนกลับไปลงไปนอนเหมือนเดิมครับลงไปนอนซะ เดี๋ยว turn ที่6ซอมบี้แมนก็จะหมดอายุนะหมดอายุไขนะครับ หมดตายเกิดนั่นเองนะครับโดนกาโลมาแล้วก็จะฉายภาพเดิมซ้ำๆครับภาพเดิมภาพกีฬามันๆภาพกีฬามันๆเปี้ยงไปเอาละดวงเลื่อนรถครับดวงไล่สวนคืนกลับไปด้วย ulti แล้วก็โดนสะท้อนครับแน่นอนครับโดนสะท้อนกันไปหวันแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วมาครับดวงของเราก็เลื่อนหมดเหมือนกันขอต่อยไปที่กาโลนี่ตากาโลต่างคนต่างรับแรงกระแทกครับเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็กาโลฝั่งของเจนวุฒิเปิดมาจังหวะนี้ขอแรงๆรับแรงกระแทก637ล้านครับ เกิดขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งของสำหรับดวงนี้ดวงไล่ต่อยคืนกลับไปครับเปียงไปสะท้อนเลยครับอย่างนี้สะท้อนไปหวันแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เอาละครับมาครับจิงโจจิงโจ stun ด้วงอีกแล้ว stun ด้วงอีกแล้ว มาครับจังหวะนี้สวัสดีครับอาดิศรแล้วดวงต่อยมาที่กาโลเปียงมารับแรงกระแทกยังไหวอยู่ยังไหวอยู่สะท้อนคืนกลับมาเลือดดวงหมดดวงกันเลยต้องต่อยอีกรอบนึงก่อนไปหวันหนึ่ง turn ไปหวันเกิดขึ้นมาใหม่และสนามแรงบิดไปแล้วกาโลฝั่งโนบาเด็กมาครับ final countdown round three แล้วเปี้ยงไปโอ้โหจากราชาใต้ดินถึงกระติดโล่ครับระเบิดพีกันมาแล้วดวงเลือดหมดดวงเลือดหมดขอต่อยไปที่กาโลแล้วสะท้อนแล้วก็ตุยแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่เอาแล้วจะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเข้าสู่ turn ที่5ครับ turn ที่5ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับฟาดฟันครับแน่นอนครับเดี๋ยว turn ที่6ซอมบี้แมนก็จะไปหวันเองนะครับเพราะโดนสะท้อนคืนกลับไปครับเปียลงไปนอนนอนครั้งสุดท้ายครับ ไปครับกาโลมา เปี้ยงมาขอแบบราชาใต้ดินไปหวันเรียบร้อยครับเหลือแค่2ตัวเท่ากันครับเหลือแค่2ตัวเท่ากันครับ เหลือเท่ากันครับเพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้แมนก็ไปหวันเหมือนกันครับเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็กาโลครับใส่ด้วงมาแบบนี้ครับใส่กาโลมาแบบนี้ด้วงก็จะเลือดหมดครับด้วงน่าจะไปหวันเลยครับด้วงไม่มีไล่ ulti แล้วครับด้วงเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ด้วงบอกขอหน่อยด้วงบอกขอกาโลหน่อยจังหวะนี้แล้วก็โดนสะท้อนเปียะเลือดลดมาครับกาโลบอกขอเลยขอเลยมาครับปึ้มไป732ล้านครับด้วงบอกเลือดหมดอย่างนี้ก็ต้องไล่ ulti คืนกลับไปครับไล่ ulti ก็ ดวงก็จะไปหวานอีกรอบนึงครับดวงจะไปหวานอีกรอบหนึ่งไปครับจังหวะนี้เกิดขึ้นมาใหม่และเข้าสู่ turn ของดวงของเราดวงของเราต่อยมาโดนสะท้อนไปหวานแน่นอนครับไปหวานแน่นอนไปหวานครับแล้วก็หมดแล้วเรียบร้อย turn ที่6ครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็เตรียมสังหารตัวเองครับสะท้อนคืนกลับไปตัวเองแน่นอนเปี้ยงแล้วก็หมดรอบหมดรอบเดี๋ยวยังมีไล่ ulti ก่อนมีไล่ ulti ก่อนเปี้ยงครับเปี้ยงยังโอ้โหยังไม่เปี้ยงว่ะไล่ ulti เรื่อยๆว่ะไล่ ulti เรื่อยๆโอ้ KO มาครับกาโลบอกขอสวนคืนไล่ ulti เหมือนกันไล่ ulti เหมือนกันเปี้ยงไปโอเคซอมบี้แมนไปหวานดวงไปหวานครับดวงเกิดขึ้นมาใหม่และกาโลมาเดี๋ยวมาถึงไคลสแม็กแล้วครับไคลสแม็กใน turn ที่7ไคลสแม็กใน turn ที่7มาครับจังหวะนี้ดวงขอต่อยกาโลแล้วสะท้อนขึ้นกลับไปตายแน่นอนครับ ตายแน่นอนสะท้อนขึ้นกลับไปเปี้ยงไปหวานครับเกิดขึ้นมาใหม่และเข้าสู่ final round หรือยังครับ final round ก่อนตรงนี้ final round ของกาโลฝั่งเราก่อนเปี้ยงไปดวงไปหวานครับแล้วเหลือกาโลกับกาโลแน่นอนครับใน turn นี้ครับมาครับ7แล้ว7แล้วเขาเปิดก่อนเขาเปิดก่อนเขาเปิดก่อนแล้วยังไงเขาเปิดก่อนแล้วไง เรามีโล Goketsu เรามีโล Goketsu สะท้อนคืนกลับไปสะท้อนคืนกลับไปเปียงมาอีกทีหนึ่งเรามีโล Goketsu สวนคืนกลับไปสวนคืนกลับไปไปไป ไป ดวงยังอยู่ ดวงอยู่โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้จะชนะแล้วแต่ดวงก็ยังมีชีวิตหนึ่ง โอ้โห วิกกี้เราล้มกาโลก็ได้แล้วนะครับขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูด้วยครับน่าจะเป็นแชมป์แหละโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวจริงๆดวงยังมีอีกชีวิตหนึ่ง ดวงยังมีอีกชีวิตหนึ่งแล้วเรามีลูกของ Goketsu โอ้เสียดายนิดเดียว <laughs> โอเคก็ขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูล่วงหน้าเลยน่าจะเป็นแชมป์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ